เช้านี้ก่อนจะไปโรงเรียน มิลาจะต้องถักเปียสองข้างให้เรียบร้อย มิลาชอบให้พี่เลี้ยง ถักเปียตะขาบให้พอดูสวยดีค่ะ มิลาเป็นคนที่มีไรผมข้างหน้า ค่อนข้างเยอะ เวลาทำผมทีไรผมหน้าก็ชอบหลุดร่วงลงมา วันก่อนมาม่าชวนมิลาไปช้อปปิ้งที่โลตัสเห็นเมจิเซรั่มอัญชัน มาสคาร่าเก็บลายผม ก็เลยซื้อมาลองใช้ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ง่าย แล้วก็ไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยค่ะทำให้ผมไม่ฟู ผมไม่แข็ง เหมือนใช้สเปรย์แถมใช้สารสกัดจากอัญชัน โสม รากชะเอม แถมบำรุงรากผมให้แข็งแรง ไม่หลุดร่วง มีสารป้องกัน เชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และราทำให้หนังหัวไม่คัน ใครอยากทำผมและสวยเป๊ะเหมือนมิลา สามารถไปหาซื้อได้ที่ Eveandboy Lotus และแมคโคร ทุกคนค่ะมิลาสวยไหมคะ